หน่อยจ้า
อะไรอะหวานหวาน หวานคุณเป็นอะไรอะท้องอะไรท้องเป็นอะไรหวานครับ
ไอ้ขอทานเนี่ยมันเอาไม้มาตีท้องหวานอะ
นี่ คุณเอาไม้มาตีท้องเมียผมทำไมเนี่ยฮะ แล้วยังจะมีหน้ามาขอให้ทำบุญอีกนะขอโทษเมียผมเลย จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย คุณทำเธอเจ็บนะขอโทษเธอเดี๋ยวนี้เลย
จ้าขอโทษจ้าพอดีว่าฉันมองไม่เห็นนะจ้า
จริงเหรอ เอ้า นี่ คุณมองไม่เห็นหรอกเหรอ ต้องขอโทษด้วยนะคือผมไม่รู้ว่าคุณมองไม่เห็นน่ะ
ให้ตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีว่าฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะคือผมไม่ได้พกเงินสดมาไว้คราวหลังแล้วกันนะ หวาน หวานคุณ เราไปหาหมอกันไหมอ่ะหรือว่าผมโทรเรียกหมอมาดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรฉันไม่ได้เป็นไรเลยอ่ะ
แต่ว่าเมื่อตะกี้คุณดูเจ็บมากเลยนะหวาน
ก็คนท้องอะค่ะอะไรมาโดนท้องนิดๆหน่อยๆอะมันก็แพนิคก็กลัวไปหมดเลยอะ ฉันไม่เป็นไรจริงๆนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ
แน่ใจนะครับ ครับถ้างั้นเราไปกันดีกว่า ค่อยๆเดินหน่อยนะ
นี่ไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย เจ
มิว ผมตัดสินใจแล้วนะ ผมจะเลือกคบกับหวานแทนคุณ เพราะว่าหวานเนี่ย เขาสามารถมีลูกให้กับผมได้
แล้วฉันน่ะ ฉันเป็นแฟนคุณนะ ฉันก็มีลูกให้คุณได้อะ
แต่เราพยายามกันมาตั้งหลายครั้งแล้วนะมิว แล้วมันเป็นผลซะที่ไหนกันน่ะ ต่างกันกับหวาน หวานเขามีลูกให้กับผมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะไปกับเขา
เราก็ลองกันใหม่ได้นี่
โอ๊ย เธอเลิกพยายามสักทีเถอะ เจเขาเลือกฉันแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันมีลูกให้กับเขาได้ ไปกันดีกว่าค่ะ
ทำใจเถอะนะมิว แต่ผมตัดสินใจแล้วไปเถอะครับ
เจ เจ ไม่เป็นไร ฉันจะทำให้คุณรู้ความจริงให้ได้
ที่นะคะ ว่าแต่ ผลตรวจครรภ์ของฉันอยู่ไหนอะคะ
อ๋อนี่ครับ อยู่ในกระเป๋านี่ไง ก็แต่ คุณไม่เป็นอะไรจริงๆนะ ผมว่าเราโทรหาหมอดีกว่าไหมให้หมอมาเช็คให้จะดีกว่านะ
ไม่ต้องค่ะ ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยอะ
คุณแน่ใจจริงๆนะ คือถ้าเกิดว่าลูกเป็นอะไรขึ้นมา ผม
แน่ใจค่ะ ถ้าลูกเป็นอะไรอ่ะฉันก็ต้องรู้สึกแล้วสิคะ
ครับถ้างั้นไม่เป็นไร ผมว่าเราเดินกันต่อดีกว่าไปครับ
เจคะ ฉันรู้สึกว่าฉันคอแห้งอ่ะ คุณช่วยไปซื้อน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหม นะคะ
ครับได้สิถ้างั้นคุณรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะครับ
แกจะหนีไปไหน แกมองเห็นใช่ไหม ยายมิว แกมาทำอะไรที่นี่ฮะ แหม ลงทุนแต่งตัวเป็นขอทาน เพื่อมาตามติดชีวิตพวกฉันสองคนเนี่ยนะ
ฉันรู้นะ ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ท้องจริงๆ
แกหัดยอมรับความจริงได้แล้ว ว่าเจเขาเลือกฉัน ไม่ใช่แก
ฉันว่าคุณมากกว่านะที่ต้องยอมรับความจริงอะ เจเขาไม่ได้รักคุณเขาแค่อยากมีลูกแค่นั้น
ก็ใช่ไง แล้วตอนเนี้ย ฉันก็ท้องลูกของเขาอยู่ด้วย
ไม่ คุณโกหกคุณไม่ได้ท้อง
หุบปากไปเลยนะ คนอย่างแกเนี่ย จะไปรู้เรื่องอะไร
ฉันจะไม่ยอมให้คุณหลอกเจหรอก จริงๆก่อนหน้านี้ เจเขาก็เคยเป็นคนดีนะ เขาไม่สมควรได้รับอะไรแบบนี้
ฉันว่านะ แกเลิกยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นได้แล้วแล้วแกจะไปไหนก็ไปเลยใส่หัวของแกไปซะ
ไปแน่ ไปบอกเจ
อย่านะ
หวาน หวานคุณเป็นอะไรอ่ะ นี่มาอีกแล้ว มิว คุณมาที่นี่ทำไมเนี่ยฮะ
เจคะ มิวเขากำลังจะทำร้ายลูกในท้องของเราอ่ะ
คุณทำร้ายหวานเหรอเมื่อกี้ก็ด้วยใช่ไหม
เนี่ย คุณเลิกโง่สักทีได้ปะ มันไม่ได้ท้อง
ว่าไงนะ
ที่รักคะอย่าไปเชื่อมันนะคะ แกพูดอะไรของแกฮะ มันก็แค่โกหกเพราะว่าอยากให้เราสองคนเลิกกันแค่นั้นเองอะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เมื่อเช้า ฉันเห็น
ฮัลโหลค่ะ
คุณหมอคะ เรื่องที่ฉันให้ดำเนินเรื่องการฝากครรภ์ถึงไหนแล้วคะ เรียบร้อยดีหรือเปล่า
ไม่ได้ท้องเหรอวะ
คุณหมอคะ มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะ มันก็มีแค่เราสองคนนะที่รู้ หรือว่าเอางี้ไหมคะ ฉันจะให้เงินคุณหมอเพิ่ม งั้นก็แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปตอนนี้เลย เพราะว่าตอนบ่ายอ่ะฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ
ผลตรวจในกระเป๋าของคุณเนี่ย มันก็แค่ของปลอม
ที่รัก ไม่จริงนะคะ อย่าไปเชื่อมัน มันสร้างเรื่องโกหกหลอกลวงเพราะว่าอิจฉาที่เราสองคนรักกันน่ะ
ผมจะโทรเช็คหมออีกทีนึง
คนนี้นะครับคุณตำรวจจับเลยครับ
หมอ
เขาให้ข้อมูลเท็จครับ เงินสกปรกเนี่ยผมไม่ต้องการหรอกนะ เอาคืนไปเลย
ไอ้หมอบ้า เงินที่ฉันให้แกไปเนี่ย มันยังไม่เยอะยังไม่พอใจแกอีกหรือไงฮะ
หวาน นี่ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ แสดงว่าเรื่องลูกในท้องก็
ใช่ครับเขาไม่ได้ท้อง ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลเท็จ ผมจำใจต้องทำก็เลยมาแจ้งความนี่แหละครับ และอย่าคิดว่าเงินจะซื้อทุกอย่างได้นะ
อย่านะอย่านะอย่านะ ทำไมอ่ะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้เนี่ยหวาน
ก็ ฉันรักคุณไงคะเจ
คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้
แต่ว่าฉันรักคุณจริงๆนะคะเจคุณเองก็รักฉันไม่ใช่เหรอ
ไม่ ผมไม่เคยรักคุณ ผมแสร้งทำเป็นรักคุณเพราะว่าคุณมีลูกให้กับผมได้แค่นั้นแหละแต่ตอนนี้คุณก็ไม่ต่างอะไรจากผู้หญิงไร้ประโยชน์คนหนึ่ง
คุณตำรวจครับจับไปสิครับ
ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
ผมขอตัวนะครับ
ขอโทษแทนเขาด้วยครับหมอ มิว คือ เรากลับมาคบกันดีไหม
ไม่อะ ที่ฉันช่วยคุณเนี่ยเพราะฉันเห็นแก่ความทรงจำดีๆของเรา อ๋อ และฉันมีอย่างหนึ่งจะบอกคุณด้วยนะ ว่า สมหน้า
นี่คุณมิวเดี๋ยวก่อน